สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม เอ็ม ไอ อาร์ โฟร์ นะผมหรือ Mir โฟร์ วันนี้เราจะมาทำ quest นะครับผม การสืบสวนลับสุดยอด ห้า นะครับผม ไปรับ quest กันก่อนนะครับผมจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรารับ quest มาผมเราไม่สามารถเดินไปทำ quest เหมือน quest ปกติได้นะครับผมตรงเนี้ยครับผม เราต้องเข้าไปในที่แผนที่ครับผมเข้าตรงตอก หลังปราสาทบิชอนนะครับผมเปลี่ยนระดับความยากนะครับ แล้วก็ไปตรงเนี้ยครับผมตรงที่ผมคลิกไว้เนาะ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็วาร์ปกันไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม อ่า ก็เก็บมอน อ่า ในพื้นที่ตรงนี้ผมจำนวน สองร้อยสี่สิบ ตัวนะครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับ quest ขึ้นแล้ว อ่า แค่นี้ก็เป็นอันจบ quest แล้วครับผม ขอบคุณครับ